บ่ายวันเสาร์ที่เงียบเหงา บ้านหลังเล็กๆของพิมพ์ดูเงียบงันกว่าทุกวัน เสียงนกกระจิบน้อยร้องเบาๆที่ริมหน้าต่าง แต่ไม่มีเสียงใดที่ทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นใจได้เหมือนเมื่อก่อน ตั้งแต่พี่เอกสามีของเธอต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด บ้านนี้ก็เหมือนจะขาดชีวิตชีวาไปเสียสิ้น พิมพ์นั่งมองรูปถ่ายวันแต่งงานบนโต๊ะรับแขก ใบหน้ายิ้มแย้มของเธอกับพี่เอกในวันนั้นยังคงชัดเจนในความทรงจำ แต่ตอนนี้หัวใจกลับรู้สึกอ้างว้างจนแทบกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ พี่เอกเมื่อไหร่จะกลับมานะ เธอพึมพำเบาๆกับตัวเองน้ำเสียงสั่นคลอน ทันใดนั้นเสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังแว่วเข้ามาใกล้ก่อนจะหยุดลงที่หน้าบ้าน พิมพ์รีบลุกไปเปิดประตูเห็นนัทน้องชายของพี่เอกถอดหมวกกันน็อกออกเผยให้เห็นใบหน้าอ่อนวัยสดใสตามประสาหนุ่มมหาลัย พี่พิมพ์นัทยิ้มกว้างโบกมือให้พิมพ์อดยิ้มตามไม่ได้ นัทกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยพิมพ์ถามอย่างแปลกใจ เพิ่งถึงเมื่อกี้นี่เองครับปิดเทอมแล้วก็เลยกลับมาช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานบ้านนิดหน่อยน่ะ นัทพูดด้วยท่าทางสบายๆก่อนจะจูงมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดใต้ร่มไม้ ดีเลยบ้านเงียบเหงามาหลายวันแล้วพี่อยู่คนเดียวก็เบื่อแย่ละ พิมพ์เอ่ยพลางหัวเราะเบาๆแต่แววตายังคงซ่อนความเหงาเอาไว้ไม่มิด นัทสังเกตเห็นรอยหม่นหมองบนใบหน้าของพี่สะใภ้เขาวางมือเบาๆบนบ่าของเธอ พี่พิมพ์ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมอยู่ด้วยแล้วเดี๋ยวช่วยทำงานบ้านให้เหมือนเดิมเลย พิมพ์ยิ้มรับแม้ว่าในใจจะรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาแปลกๆนัทโตขึ้นมามากไม่เหมือนเด็กน้อยที่เคยวิ่งเล่นไปทั่วบ้านอีกต่อไปแล้ว รอยยิ้มจริงใจของเขาช่างดูมีเสน่ห์จนพิมพ์เผลอคิดอะไรไปไกล ช่วงเย็นนัทช่วยพิมพ์ทำกับข้าวในครัว บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเมื่อเขาทำไข่เจียวหกใส่พื้นพิมพ์ก้มลงไปเช็ดพร้อมกับนัทที่เข้ามาช่วยมือของทั้งสองแตะกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ พิมพ์เงยหน้าขึ้นมองใบหน้าของนัทอยู่ใกล้กันเกินไปจนใจเต้นแรง พี่พิมพ์นัทกระซิบเบาๆก่อนจะรีบผละออก แล้วก็หัวเราะแก้เก้อขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆพิมพ์รีบกลบเกลื่อนด้วยการหัวเราะ ไม่เป็นไรจ้ะนัท นัทนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะแต่ในใจของพิมพ์กลับรู้สึกสับสนรู้สึกถึงความหวั่นไหวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับน้องชายสามี ความอบอุ่นจากมือของเขายังคงติดอยู่ในความทรงจำอย่างห้ามไม่อยู่ หลังมื้อเย็นที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะนัทอาสาล้างจานให้พิมพ์ยืนเช็ดโต๊ะอยู่ใกล้ๆแต่ในใจก็ยังคงว้าวุ่นกับเหตุการณ์เมื่อเย็นนี้ ยิ่งนัทยืนอยู่ตรงนั้นใกล้จนได้กลิ่นแชมพูอ่อนๆจากเส้นผมก็ยิ่งทำให้ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ พี่พิมพ์ไปนั่งพักเถอะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเอง นัดพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลพร้อมส่งยิ้มให้ พิมพ์ชะงักไปนิดหนึ่ง ก่อนพยักหน้าอย่างว่าง่าย เธอเดินออกมานั่งที่ระเบียงหน้าบ้าน มองท้องฟ้ายามค่ำคืน ที่ประดับไปด้วยดาวระยิบระยับ แต่ในหัวกลับเต็มไปด้วยความคิดวกวนเกี่ยวกับนัท ทำไมเธอถึงรู้สึกวูบวาบเวลาที่อยู่ใกล้กับเขา ทั้งที่เป็นน้องสามีแท้ๆ พี่พิมพ์ คิดอะไรอยู่ เสียงของนัทดังขึ้นจากด้านหลัง เขายื่นแก้วน้ำเย็นให้ ก่อนจะนั่งลงข้างๆ พิมพ์รับแก้วน้ำมาอย่างเงียบๆ ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง จู่ๆนัทก็ขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม แขนของเขาเฉียดไหล่ของเธอ จนพิมพ์รู้สึกถึงไออุ่นที่แผ่ซ่าน ผมรู้ว่าพี่เหงา ตั้งแต่พี่เอกไปทำงานที่ต่างจังหวัด พี่พิมพ์ดูเงียบไปมากเลยครับ นัทพูดเบาๆ แววตาอ่อนโยน จนพิมพ์รู้สึกสะท้านในอก พี่ไม่ได้เหงานะ นัทไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พิมพ์ตอบ พร้อมกับรอยยิ้มฝืนๆ แต่ใจกลับเจ็บแปบเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังโกหกอยู่ ถ้าพี่ไม่บอก ผมก็จะอยู่เป็นเพื่อนพี่เอง นัทพูดแล้ววางมือบนหัวไหล่ของเธอเบาๆ ความอบอุ่นจากสัมผัสนั้นทำให้พิมพ์นิ่งไป หัวใจเต้นระรัวอย่างควบคุมไม่ได้ ทั้งคู่ตกอยู่ในความเงียบ มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องประสานกันเป็นจังหวะ พิมพ์หลุบตามองพื้น แต่รู้สึกได้ถึงสายตาของนัทที่มองมาอย่างตั้งใจ ราวกับพยายามจะอ่านความรู้สึกของเธอ นัท พิมพ์เอ่ยเบาๆ แต่ไม่ทันได้พูดอะไรต่อ นัทก็ขยับเข้ามาใกล้จนใบหน้าเกือบชิดกัน กลิ่นหอมอ่อนๆของเขาทำให้พิมพ์แทบลืมหายใจ พี่พิมพ์ ผมแค่อยากให้พี่มีความสุขนะครับ คำพูดนั้นทำให้พิมพ์สะอื้นเบาๆ ความอบอุ่นจากนัทค่อยๆซึมซับเข้ามาในหัวใจที่เคยเหี่ยวเฉา จนเธออดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาเล็กน้อย แต่พิมพ์รู้ดีความรู้สึกนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่ทำไมถึงห้ามหัวใจตัวเองไม่ได้เลย หลังจากคืนนั้นพิมพ์พยายามหลีกเลี่ยงสายตาของนัททุกครั้งที่เจอหน้ากัน หัวใจยังคงเต้นไม่เป็นจังหวะทุกครั้งที่นึกถึงคำพูดและสัมผัสอบอุ่นของเขา แม้จะพยายามข่มความรู้สึก แต่ว่าความวูบไหวในใจก็ยังคงอยู่ เช้าวันใหม่ นัทเดินเข้าครัวแต่เช้า สวมเสื้อยืดสีขาวกับกางเกงขาสั้น ดูสบายๆ แต่กลับทำให้พิมพ์รู้สึกประหม่าอย่างบอกไม่ถูก พี่พิมพ์ เดี๋ยวผมไปซื้อกับข้าวที่ตลาดให้นะครับ นัทยิ้มสดใส พิมพ์พยักหน้ารับอย่างเก้อเก้อ อืม ขอบใจนะนัท เอาไข่กับผักมาด้วยนะ พิมพ์ตอบเบาๆ ไม่กล้าสบสายตาด้วย เมื่อเสียงมอเตอร์ไซค์ของนัทค่อยๆหายไป พิมพ์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ หัวใจยังคงเต้นไม่หยุด เธอพยายามดึงสติ แล้วก็ตั้งสติ แล้วก็หันไปทำความสะอาดบ้าน แต่ความรู้สึกหวั่นไหวกลับยังคงวนเวียนไม่จางหาย ระหว่างที่พิมพ์กำลังเช็ดโต๊ะหน้าบ้าน เสียงมอเตอร์ไซค์ของนัทก็ดังขึ้นอีกครั้ง พิมพ์แปลกใจที่เขากลับมาเร็วขนาดนี้ นัทจอดรถแล้วก็เดินเข้ามาพร้อมกับถุงกับข้าวมากมายในมือ นัทซื้ออะไรมาตั้งเยอะแยะน่ะ พิมพ์ถามพลางยิ้มให้ ก็เอิ่ม เผื่อพี่พิมพ์จะทำอาหารหลายอย่าง ผมเห็นมีของลดราคาด้วย ก็เลยซื้อมาฝากนะครับ นัทตอบอย่างกระตือรือร้น ดวงตาเป็นประกาย พิมพ์อดยิ้มไม่ได้เมื่อเห็นนัทคุ้ยของในถุงออกมาอย่างตั้งใจ แต่แล้วจู่ๆมือของนัทก็ดึงผ้ากันเปื้อนมาผูกให้เธอจากด้านหลัง แขนแข็งแรงของเขาโอบรอบเอวโดยไม่ได้ตั้งใจ พิมพ์ชะงัก พี่พิมพ์ใส่แบบนี้แล้วน่ารักดีนะ นัทเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น พิมพ์ตัวแข็งค้างไม่กล้าหันไปสบสายตาด้วย บ้านะนัท พิมพ์พยายามกลบเกลื่อนด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ แต่ความรู้สึกกลับยิ่งสับสนจนแทบระงับไม่อยู่ นัทสังเกตเห็นแก้มของพิมพ์ที่เริ่มขึ้นสีแดง ก็ยิ้มขำๆก่อนจะหยิบของไปเก็บในครัว ปล่อยให้พิมพ์ยืนตั้งสติอยู่ตรงนั้น นี่เราคิดอะไรไปเองหรือเปล่าเนี่ย พิมพ์พึมพำเบาๆกับตัวเอง แต่ในใจก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ทุกสัมผัสทุกคำพูดของนัทกำลังทำให้หัวใจที่เคยเหงาของเธอ เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พิมพ์พยายามทำตัวให้เป็นปกติ แม้ในใจจะยังคงว้าวุ่นจากความใกล้ชิดกับนัท แต่เธอก็ยังตั้งใจทำอาหารเช้า โดยมีนัทยืนช่วยหยิบจับของอยู่ข้างๆเธอ พี่พิมพ์ เดี๋ยวผมหั่นผักให้นะครับ นัทพูดพร้อมกับยื่นมือมารับมีดจากเธอ นิ้วของเขาแตะกับมือของพิมพ์เบาๆ ทำให้เธอชะงักไป แต่ก็รีบดึงมือกลับก่อนจะเผลอไผไปมากกว่านี้ ขอบใจนะ พิมพ์พูดเบาๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน แต่พยายามกลบเกลื่อนด้วยการหันไปตักไข่ใส่จาน ระหว่างที่นัทหั่นผัก เธออดไม่ได้ที่จะเหลือบมอง เขาดูจริงจังและตั้งใจจนพิมพ์เผลอยิ้มออกมา แต่แล้วจู่ๆนัทก็หันมาเจอสายตาของเธอพอดี พี่พิมพ์ ยิ้มอะไรเหรอครับ นัทถามพลางขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิม ดวงตาคมจ้องมองจนพิมพ์รู้สึกใจสั่นไหว ปะปะเปล่า แค่เห็นนัทตั้งใจดีน่ะ พิมพ์ตอบตะกุกตะกัก ก่อนจะรีบหันไปหยิบจานเพิ่มเพื่อกลบเกลื่อน นัทยิ้มบางๆ ก่อนจะเอื้อมมือมาเช็ดเศษผักที่ติดอยู่ตรงแก้มของพิมพ์ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ นิ้วมืออุ่นๆ ลูบไล้แก้มเบาๆ ทำให้พิมพ์สะดุ้ง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนว่าจะระงับเอาไว้ไม่อยู่ พี่พิมพ์ แก้มพี่แดงจังเลยอะ นัทแซวเบาๆ พร้อมกับยิ้มเจ้าเล่ห์ทำให้พิมพ์หน้าแดงยิ่งกว่าเดิม นัดไปล้างมือได้แล้วไป เดี๋ยวไข่จะเย็นหมดนะ พิมพ์รีบพูดกลบเกลื่อนความเขิน แต่ในใจก็ยังคงว้าวุ่นไม่หยุด หลังจากจัดโต๊ะอาหารเสร็จ พิมพ์พยายามเว้นระยะห่างระหว่างตัวเองกับนัด แต่เหมือนอีกฝ่ายจะรู้ทัน นัดยังคงนั่งข้างๆเธอเหมือนเดิม คอยยื่นกับข้าวให้ และคอยชวนคุยไม่ขาด ระหว่างทานอาหาร เสียงโทรศัพท์ของพิมพ์ดังขึ้น เป็นสายจากเอกที่โทรมาจากต่างจังหวัด พิมพ์รีบรับสาย พยายามทำเสียงสดใส แม้ในใจจะรู้สึกสับสนอยู่ พี่เอก ถึงแล้วเหรอคะ งานเป็นยังไงบ้างเหรอคะ พิมพ์ถามอย่างร่าเริง ฝืนทำเหมือนทุกอย่างเป็นปกติ แต่นัดยังคงยืนมองเธออยู่เงียบๆ พี่ถึงแล้ว เหนื่อยนิดหน่อยน่ะ แต่ก็คิดถึงพิมพ์มากนะ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ เอกพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน พิมพ์พยายามซ่อนความรู้สึกผิดในใจ ค่ะ พิมพ์ก็คิดถึงพี่ พิมพ์ตอบเบาๆ ก่อนจะหันไปสบสายตากับนัดที่มองมาเหมือนอยากรู้ว่าการพูดคุยเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อวางสาย พิมพ์รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นกับนัดทำให้เธอเริ่มสับสนว่าแท้จริงแล้ว หัวใจของเธอต้องการอะไรกันแน่ หลังจากวางโทรศัพท์จากเอก พิมพ์พยายามทำตัวให้เป็นปกติ แต่หัวใจมันยังคงกลับเต้นแรงทุกครั้ง ที่นัดอยู่ใกล้ ตอนเย็นวันนั้น นัดอาสาทำอาหารเย็นให้ พิมพ์จึงปล่อยให้เขาจัดการในครัว ส่วนตัวเองนั่งพักที่ระเบียงหน้าบ้าน เสียงเพลงจากวิทยุเก่าๆ ดังคอเบาๆ สร้างบรรยากาศอบอุ่นยามเย็น พิมพ์เหม่อมองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี ความรู้สึกสับสนตีตื้นขึ้นมาในใจ ทั้งความรู้สึกผิดและความหวั่นไหวที่ไม่อาจระงับได้ จู่ๆ นัดเดินออกมาจากครัว พร้อมกับยกจานกับข้าว มาวางที่โต๊ะไม้หน้าบ้าน พี่พิมพ์ กินข้าวกันเถอะครับ นัดพูดพร้อมกับยิ้ม พิมพ์พยักหน้าเบาๆ แต่กลับรู้สึกเก้อเขินอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ระหว่างทานข้าวกัน นัดก็ชวนคุยเรื่องสัพเพเหระเหมือนเคย แต่บรรยากาศกลับรู้สึกแปลกไป ทั้งสองคุยกันไป หัวเราะกันไป แต่ในใจของพิมพ์กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกหวั่นไหวและรู้สึกผิดในเวลาเดียวกัน หลังจากอาหารมื้อเย็นแล้ว นัดช่วยล้างจาน พิมพ์นั่งรออยู่ที่ระเบียง จู่ๆนัดก็เดินออกมาพร้อมกับผ้าขนหนูบนบ่า เหมือนกำลังจะไปอาบน้ำ พี่พิมพ์ ผมขอยืมสบู่หน่อยนะครับ ของผมหมดพอดี นัดพูดพลางเกาศีรษะแก้เก้อ อืม เดี๋ยวพี่หยิบให้น่ะ พิมพ์รีบลุกขึ้น เดินเข้าไปในบ้าน หยิบสบู่จากห้องน้ำออกมาให้ แต่จังหวะที่เธอจะยื่นให้นัด นัดกลับเอื้อมมือมารับ พร้อมกับแตะมือของเธอ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ สายตาของทั้งคู่ประสานกันโดยไม่ได้นัดหมาย หัวใจของพิมพ์เต้นแรงจนแทบหลุดออกมา นัดเองก็เหมือนจะรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปรเปลี่ยนไป เขาไม่ได้ปล่อยมือจากพิมพ์ทันที แต่เขากลับดึงมือของเธอเข้ามาใกล้ พี่พิมพ์ นัดกระซิบเบาๆ ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความจริงใจ นัด เราไม่ควรทำแบบนี้กันนะ พิมพ์พยายามข่มความรู้สึก แต่ร่างกายกลับไม่ยอมขยับหนี นัดไม่ได้ตอบอะไร แต่กลับค่อยๆ เลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้ ริมฝีปากของเขา สัมผัสกับแก้มของพิมพ์อย่างแผ่วเบา ก่อนจะเคลื่อนไปใกล้ริมฝีปากของเธอ พิมพ์หลับตาแน่น หัวใจเต้นระรัว ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกกลืนหายไปในอ้อมกอด ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวั่นไหว พิมพ์รู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองกำลังถูกบีบคั้นอย่างหนัก หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ แต่เมื่อเธอยังไม่สามารถหาทางออกให้กับความรู้สึกที่มันก่อตัวขึ้นมาในใจได้ วันใหม่มาถึง และเธอพยายามจะหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับนัทมากเกินไป แต่ความใกล้ชิดเมื่อวานกลับคอยตามหลอกหลอนทุกย่างก้าว เช้าวันหนึ่งพิมพ์ตื่นขึ้นมาตอนเช้า และเดินลงมาที่ห้องครัวเพื่อทำอาหารเช้า รู้สึกเหมือนว่าอากาศในบ้านนั้นมันเย็นชืดไป ทั้งที่อากาศข้างนอกกำลังจะร้อนอบอ้าว นัทเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มเหมือนเช่นเคย แต่พิมพ์กลับไม่สามารถยิ้มตอบเขาได้เต็มที่ พี่พิมพ์ วันนี้ทานข้าวเช้าด้วยกันนะครับ นัทยิ้มให้อย่างจริงใจ พิมพ์พยายามตอบกลับ ด้วยรอยยิ้มที่ดูเหมือนฝืน อืม ขอบใจนะ พิมพ์ตอบเบาๆ และหันไปหาข้าวโพดต้มในหม้อ นัทหยิบจานและวางไว้บนโต๊ะ แต่ไม่ยอมเดินไปที่เก้าอี้ เขานั่งข้างๆพิมพ์อย่างใจเย็น ในขณะที่พิมพ์รู้สึกเหมือนกำลังเป็นศูนย์กลางของความสนใจ ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น พี่พิมพ์มีอะไรทำให้ไม่สบายใจหรือเปล่าครับเนี่ย นัทถามอย่างห่วงใย เมื่อเห็นพิมพ์ดูนิ่งเงียบไป เขาคอยจับตามองเธออย่างระมัดระวัง พิมพ์อึดอัดใจ และหลบสายตานัทไปทางอื่น เปล่าหรอกค่ะ พี่แค่เหนื่อยน่ะ เธอเสแสร้งทำเป็นปกติ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม ถ้าไม่อยากคุยก็ไม่เป็นไรนะครับ นัทพูดเบาๆ เขาค่อยๆลุกขึ้นและเดินออกไปจากห้องครัวโดยที่ไม่พูดอะไรอีก พิมพ์มองตามหลังของเขาไป รู้สึกเหมือนหัวใจของเธอหนักอึ้งไปด้วยความรู้สึกที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ สายตาของนัทที่เต็มไปด้วยความห่วงใยทำให้เธอไม่สามารถทนมองเขาในตอนนี้ได้ เธอถอนหายใจยาวและพยายามรวบรวมสติ ก่อนจะกลับมาทำอาหารเช้าต่อไป แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่อาจตอบตัวเองได้ว่าความรู้สึกที่เธอมีต่อนัทคืออะไรกัน หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน พิมพ์รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่บนเส้นขอบของความสัมพันธ์ที่ไม่อาจกลับไปเป็นเหมือนเดิม เธอไม่สามารถหลีกหนีความรู้สึกที่มันก่อตัวขึ้นในใจของเธอได้อีกต่อไป เช้าวันถัดมาพิมพ์ตื่นขึ้นมาและพบว่าไม่ได้หลับสนิททั้งคืน ความคิดของเธอล้วนหมุนวนอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน และคำพูดของนัทที่ยังคงอยู่ในหู ผมห้ามใจตัวเองไม่ไหวแล้ว พิมพ์ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงนัด แต่มันเหมือนว่าจะไม่มีทางหนี เมื่อเธอลงมาที่ห้องครัว เพื่อเตรียมอาหารเช้า นัดก็มาถึงและยิ้มให้เธอเหมือนทุกวัน แต่ครั้งนี้มันกลับไม่เหมือนเดิม พี่พิมพ์ เช้าเนี้ยอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมล่ะครับ นัดถามเสียงใส พิมพ์ยิ้มบางๆ แต่รู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้ตอบคำถามจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันทำข้าวต้มแล้วน่ะ พิมพ์ตอบแล้วก็เดินไปที่เตาเพื่อเตรียมอาหาร แต่นัดก็เดินตามมาด้วย พิมพ์รู้สึกอึดอัดกับการอยู่ใกล้นัด แต่นัดกลับทำตัวไม่รู้สึกอะไร เขายังคงมีท่าทีเหมือนคนที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมา จนกระทั่งพิมพ์ถามขึ้น นัด คืนนี้เราไปทำงานที่อื่นกันดีกว่าไหม พิมพ์พูดเสียงเบา แต่ตาของเธอหลบหลีกสายตาของนัด นัดหันมามองเธอและยิ้มขึ้น พี่พิมพ์ ถ้าพี่พิมพ์ไม่อยากเจอผม ผมก็จะไปเองนะครับ เขาพูดพลางยิ้มเจือไปด้วยความเศร้า พิมพ์รู้สึกเหมือนหัวใจของเธอถูกบีบแน่น เพราะนัดไม่ได้แสดง เพราะว่านัดไม่ได้แสดงออกว่ารู้สึกอะไรเลยในเรื่องนี้ แต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีความเข้าใจ และเห็นอกเห็นใจเธอ เมื่อถึงเวลาเย็น พิมพ์พยายามทำตัวให้เป็นปกติ ทั้งที่รู้สึกเหมือนหัวใจจะหลุดออกจากอก เธอพยายามไม่คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับนัด แต่กลับพบว่าตัวเองยังคงคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ในช่วงตอนค่ำ เมื่อเธอกำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่ในครัว นัดก็เข้ามาถาม พี่พิมพ์ จะทำอะไรให้ผมทานบ้างครับเนี่ย พิมพ์มองหน้าของเขาและรู้สึกถึงความอบอุ่นในดวงตาของเขา แต่ในขณะเดียวกันหัวใจก็เต็มไปด้วยความสงสัย ทำข้าวผัดไว้กินกันดีกว่าไหม พิมพ์ตอบไปอย่างนั้น ก่อนจะเดินไปหยิบข้าวสวยในตู้เย็นออกมา ในขณะที่เธอกำลังเตรียมอาหารอยู่นั้น นัดก็เดินเข้ามาใกล้ พิมพ์ได้กลิ่นน้ำหอมจางๆของเขา เขายืนอยู่ข้างหลัง และหายใจเข้าลึกๆ จนพิมพ์รู้สึกถึงความอบอุ่นจากร่างกายของเขา พี่พิมพ์ นัดเรียกชื่อของเธอเบาๆ พิมพ์หันไปพบกับสายตาของเขาที่เต็มไปด้วยความหวานและความจริงใจ พิมพ์ไม่สามารถหลบสายตาของนัดได้อีกแล้ว หัวใจของเธอเต้นแรงแล้วก็ร้อนรน นัด เธอพยายามเรียกชื่อของเขา แต่เสียงของเธอไม่มั่นคง นัดยิ้มและยืนอยู่ข้างๆเธอ พี่พิมพ์ ผมขอโอกาสให้ผมได้พิสูจน์ความรู้สึกที่มีให้กับพี่ได้ไหม เขาพูดเสียงเบาแต่ว่าหนักแน่นในทุกคำพูด พิมพ์ต้องตัดสินใจในขณะนั้นว่าจะให้ความรู้สึกของตัวเองเดินไปในทิศทางไหน แต่ทว่าทุกอย่างมันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอก ความรู้สึกที่มีต่อนัดมันมากเกินไป และมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตของเธอ